Think your family will
เอาละ ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะท่านรับชม
to us?
BlackCat Gamer นะครับโอเคสวัสดีเพื่อนๆที่ยังหายใจทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพบเกมZeno clash นะฮะโอเค ไม่รู้ว่าจะ clash อะไรอ้าวชิบหายแล้วเดี๋ยวทะลุไปไหน โอ้โหเพียงทิ้งเฉย ติดเกมไอ้นี่มากไปนะครับที่มันต้องใช้ spacebar นะฮะกระโดดอะไรงี้ อุ้ย เอา อะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้พวกนี้ทำอะไรได้มั้งวะ หยิบแดกไม่ได้เดี๋ยว นึกว่าหยิบแดกได้ เราต้องถือธนูไปนะเอาโอ้โห ติดเกมไอ้นี่เหมือนกันนะเอา อยู่ดีๆเป็นสัตว์ดีๆไม่ชอบ แล้ว ไอ้ผู้หญิงนี่มันทำอะไรของมันเดินตามทำไม เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะกะโหลก มีปืนโง่ๆ กะโหลกบาเลย อ่ะมีปืนอย่างนี้ด้วยเอาไอ้นี่ดีกว่าครับหน้าไม้ดีกว่า
Listen, Ratbirds. Get ready to shoot them.
หุย ล่าสัตว์เหรอ หุยมาแล้วเว้ย มาอีกแล้ว เฮ้ยปืนมันแรงจังวะ กระทืบหน้า
They like to attack when you're not in the
วิ่งใส่หน้าไม่ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละกระทืบแม่ง เฮ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์เลย เอาเฟี้ยงแล้วเก็บไม่ได้แล้ว หมัดเดียวก็ล่วง เอาแล้วผมเฟี้ยง โอ้ย โอเค ลุกมาทำไมกระทืบซ้ำ
At least
เอาธนูมา ไปดีกว่าครับไม่ยุ่งกับพวกแม่งละ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะ เดินจากทางไหนก็ไม่รู้ผม ตอนนี้จะไปไหนก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวนะ โอ้โหวิ่งนานๆไม่ได้เหนื่อย ไอ้ปูเวนเอ้ยมึงนี่3 บาท 4 บาทมึงก็จะเอาให้ได้
Behind us!
เอา เปิดสิ เปิดสิ กระสุนแม่งหมดไวมากครับ2แม็กแม่งหมดละ อุ้ยโอ้โหแม่งอ้วกว่ะ แม่งมาว่ะแป๊บนึงนะ แม่งมาว่ะ อย่า เกมแม่งแฟนตาซีสัสๆเลย แฟนตาซีมาก ทำไมล่ะหยุดการเคลื่อนไหวได้นะน้อง อย่า มาแต่ไกลเลยนะ มาแต่ไกลเลยนะ ไม่โดนว่ะ มาแต่ไกลเลยนะเอาเวน ปืนไม่แรงเลยน้องสาวกู เอา
You just have to follow the trail of dead animals to find us now.
เอา
Let's get out of here.
นั่นแน่มีเปิดประตูให้หลบไป ขอบคุณจ้า โอ้โหแม่งตกใจนึกว่ามืดเร็วมาก มันเกมนี้มันโหลดทั้งชาตินะครับ แป๊บๆแม่งโหลดอิงอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะโหลดเยอะอะไรขนาดนั้น นี่ครับเป็นรูปแผนที่ใช่ไหมเราเดินมาจากทางนี้เอา ไม่ทัน
I hope our trail is harder this hollow in the woods. By now Rimat must be up and telling your hundreds of brothers and
มีเข้าเนื้อ เรื่องกันนิดหน่อยเนี่ย
sisters to come after us.
Father, Mother had many children, but we are not hundreds.
อ้าว
Oh, you're not hundreds. We're pretty safe then, huh?
โอ้ถ่ายรูปไปเยอะเลยนะ ไม่ได้สวยหรอกนะถ่ายไปเฉยๆ อ้าว
What's that noise?
เอาเสียงอะไรวะ
He's one of the Corwid of the Free.
อ้าว
One of those crazy people? Cack! This place is full of Corwids.
อ้าว อ้าว
I'd rather go back to Holston.
อ้าว
They're not so bad.
<laughs> อะไรวะ
Look, he has his mind set on headbutting things, and nothing will change his mind about that.
But why would he do that?
คุยอะไร กันวะไม่รู้เรื่องเลย
Why not?
Watch out!
เฮ้ยมึงเห็นอะไรมั้ยเนี่ยไอ้ตา อะไรวะ โอ้โหสาพี่น้อง Power Pop Girl เขาบอกว่า โอเค ได้ แต่ก็จับ มา ทีสุดท้ายต้องแรงหน่อย ทำไมเราโอ้โห อ๋อมันแบบวิ่งวิ่งแล้วต่อยมันจะกระตันมันนะ กระตันแบบนี้ โนอะไรล่ะโนโน เฮ้ยมีบล็อกมีบล็อกเว้ยผมไม่ใช่สายบล็อกด้วยผมสายบู ช้าไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหหัวโคก หัวแม่งแข็งมากมีการมุดด้วยเว้ย เฮ้ยแล้วน้องแล้วไอ้ผู้หญิงไปไหนวะไม่ช่วยกูสู้เลย อืม อือหือ อืม บล็อกมั่งเฮ้ยกูโอ้ยโอ้ย บล็อกมั่งดิ ถ้าหยิบ เป็นนักเตะ ไม่ไหววะ โอ้ย เอามึงนะขอวิ่งหน่อย เข้ามาดิเข้ามา เข้ามาสิ เอามาสิโอ้ว้าวว้าว ลุ้นจ้ะ ไม้หักเลยเว้ย เดี๋ยวนะ รู้แล้วแหมกดลันแล้วก็วิ่งต่อย เนี่ยเห็นไหมวิ่งอย่างเงี้ยพอรู้อยู่ ก็ทำอยู่ประจำ ถีบตูดแม่ง ทำไมล่ะ เดี๋ยว หลบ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  ทำไมล่ะ ถีบแม่ง อย่าลุกขึ้นมา ทำไมเล่าปกป้องลูกพี่เหรอ มา ไม่ไหววะ เราเหนื่อย ทำไมเรา เดี๋ยวตัวนึงนะ กระเด็นไปสิ ปัดโท เอาอะไรของมึง บอสใหญ่มาแล้ว กระทืบสิ นักเลงมันต้องใช้ตีนกระทืบยำไปสิยำเฮ้ย เหนื่อยเว้ยเว้ย แม่งโคตรเหนื่อยเลย เฮ้ย จบ สุดยอด
The Corwids are not slaves of reality, so they can be insane.
You almost seem to admire them.
นั่งดูไข่มันเหรอ
I was a Corwid of the Free.
Nah, come on.
คามอนมึงลุกขึ้นมาไอ้สัส
It is true. This is where I've been most of this last month.
เหม็นเหม็น แป๊บเดียว
So, was it the Corwids who made you kill Father Mother?
มันพูดอะไรผมก็ไม่รู้ นะครับน่าจะมี
Was that it?
No, it's not like that at all.
ซับให้ใช้ สักหน่อยก็ยังดี
But what did you do here? What's so special about these crackpots?
แม่งกันคิ้ว มาด้วยเว้ยผู้หญิงแม่ง
I don't get it.
It's not easy to explain.
ผมเตี๋ยวไอ้ <laughs> แหลม แหลมบนหัวมัน
I'll tell you what I can about the Corwids I met.
ทิ่มหน้าผมเหลือ เกิน 29 วันนะ อะไรวันพ่อเหรอ
One of them was Erminia.
อะไรไม่รู้อะพ่อแม่อะไรไม่รู้จักอย่าง
Erminia peed on herself and starved to death anonymously.
แล้วทำไมมันเปลือยอย่างนั้นนะ มันเดินเปลือยมาเหรอ
And that is what Erminia did,
อ๋อเหมือนความหลัง
because Corwids are not slaves of their needs, of eating or sleeping.
ความหลังเหรอ ย้อนหลัง
There was also Gabel.
อะไรของมันวะน่ะ
Gabel ate people,
ไอหั
and that's just what he had to do.
<laughs> วกระป๋อง
The Corwids are not slaves to morality or common sense.
อ๋อไม่ใช่หัวกระป๋องเว้ย
So if I were like Anamasta, I would have let Gabel eat me, but I didn't feel I had to be eaten.
อ้าว เอา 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 เอาจู่ๆมีเรื่องเฉย ทำไมล่ะลงมาสิ มาลงมาแล้วเว้ย ทำไมล่ะ กระทืบดิ ทีละตัวดิวะ ไม้เนี่ยฟาดดีเหลือเกิน ตีก๊อปเลยกู หวดก๊อป เอาว้าวว้าว หวดก๊อป ทำไมเอาไม้ก๊อปไปหวดมันนะ ทำไมเล่า แล้วขึ้นไงวะ มันขึ้นกันได้ อ้าว ชี้ลูกศรเนี่ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งเดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ตีลูกกอล์ฟเอาไม่ใช่ละ ทำไมเล่า มาสิอย่า เฮ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรโอ้โห อะไรวะ ไม่ไหวว่าต้องคอยหลอยมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไม่ไหวนะ ไม่ไหวว่ะ โอ้ย มันเก็บขึ้นมามันทำอะไรได้มั้งอ๋อหวดอย่างนี้ได้ แค่ลำพังไอเวนนี่มันก็สไตล์หาแล้วเนี่ย มันมาจากไหนเยอะแยะวะ โอ้โหแม่ง บอสใหญ่เหรอ โอ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ บอสใหญ่เหรอ กระทืบซ้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งมีแบ็กกลับ เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยโอ้ย เบี้ยงเลยครับท่านผู้ชม ฟื้นฟื้น โอ้ยผมรู้แล้ววิธีคือเหมือนเราต้อง ค่อยๆไอ้นี่ไปมันไอ้นั่นมันนะโอเค เดี๋ยวรอแม่งพังเข้ามาก่อน มันกำลังถอยหลังตั้งหลัก โอ้โหโอ้โหมีการโดน damage ไม้ด้วย พระเจ้า เฮ้ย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 ไม่เล่นไม่ใช่เล่นเล่น เดี๋ยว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  ผมรู้แล้ววิธีการล่อมันยังไง ดูวิธีการล่อแล้ว โอ้โหมันไม่ใช่วิธีการล่อเลยนะเนี่ย มันไม่วิธี โอ้ย เข้ามาเข้ามา ตีกอล์ฟใส่มันได้ป่าวะ โอ้โหแม่ง โหดมาก ผมว่าใช้สูตรเดิมของผมมาดีสุดแล้ว เราต้องเหยียบไกลๆไม้หน่อยฮะอย่าให้ไม้มันเข้ามา คอยจังหวะ โอ้โห แล้วกูก็วิ่งออก ฮัลโหลมีอะไรดีๆบ้างไหมแถวนี้ วิ่งหนีได้ไหม ไม่ได้วะไม่อยู่นั้นนะ แสดงว่าเราต้องบู๊มันใช่ไหม ได้โอ้โห เอาเว้ยลอยๆสักทีสองทีก็ยังดี เอาเว้ย เอาเว้ยไม่ได้ไม่ได้เลย อะไรอะไร เอาโว้ย ทำไม เอาโว้ย ทำไมล่ะโอ้ย เอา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  เอาโว้ อืม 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 อืมไม่กระทบไม่สะท้านเลยเว้ย ทำไมล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอ๋ออยู่ใกล้มันไม่ได้มากไม่ได้นะ เราต้องรอจังหวะแบบนี้อย่างเดียว อุ้ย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  โอ้โหแม่งโอ้ เจ็บนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตูด แหมะกระบาล แหมะ ดอกยังลูกบอลเลย โอเคยังได้อยู่ยังจังหวะนี้แหละ ไปซ้ำสิ โอ้ย ทำไมทำไมทำไม ทำไมทำไม เดี๋ยวมันก็สะบัดมืออีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะทำอะไรของมึง เออโอ้ยโอ้ยไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวไหลโอ้ย หลายรอบไปนะ อืม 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 ไม้หักเลยว่ะ ทำไมเล่า ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะมันไงมันเก็บเพิ่มเลือดได้เหรออ๋อมันเก็บเพิ่มเลือดได้ ไม่ไหวแล้วเว้ยไอ้ไม้นี่มันทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยเฟี้ยงใส่หน้าแม่ง ฮะ เดี๋ยวนะ ตายเลยเหรอ
I'm still not sure I get it.
There's more.
แม่งตายเลยว่ะเพื่อน แต่ผมก็ตายหลายรอบเหมือนกันนะ โหลดอีกแล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าบอสแต่ละด่านเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาท่าเกมนี้นะเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเพลิน
Here, I met Oximeter. Oximeter just walks in a straight line without letting anything change his path.
อะไรวะ
And that's what Oximeter does.
เป็นเหตุการณ์เก่าๆนะย้อนหลัง แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะ
There was also Helm. Helm needed to be invisible,
แล้วนี่อะไรวะเนี่ยเลี้ยงหมูเฉย
so he removed the eyes from anything that could see him.
นี่อะไรอ่ะ นี่เลี้ยงอีกามันเทพกว่าเลี้ยงอีกา
Luckily, he never became invisible to me.
เป็นไง ดูการเอามือลูบขั้นเทพ ถามว่าอีกาจะอยู่กับมึงไหม โอเค โอ้โหมีปะทะต่อเลยเนี่ย เดี๋ยวนะปะทะกับไก่เหรอ อันแน่อันแน่ ทำไมเรา โอ้ย อืม ทำไมเรา เก็บปืนมาครับไม่ได้เลยปืนนี่สำคัญ สำคัญมาก กิ้งนึกว่าเท่เหรอกิ้งอ่ะ ตายเลยเป็นไงร้องร้อง ทำไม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 หลบหลบอันนั้นแน่ ทำไมทำ <laughs> สนุกเหรอสนุกเหรอฮะ สนุกเหรอ อะไรวะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เดี๋ยวนะ ยิงแม่งเลยไก่เกย <laughs> ยิงจนความอ้าวเฟียงปืนทิ้งเฉย ฮัลโหล ทำไมล่ะยิงสิยิงสิโอ้โหมัน รู้สึกว่ามันจะลุยบอส ลุยเยอะนะเนี่ย ไอ้นี่ก็พกไม้มาด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนกูก็เด่น เห็นไหมกูต้องเก็บปืนก่อน โอ้ยอุ้ยมันอะไรวะ เดี๋ยวนะ มันเรื่องเยอะมากเลยนะ เรื่องเยอะกันไปไหนปะ ไม่ไหวละ นวดหน่อยนวดหน่อย เก็บปืนมา โอ้ปืนกระสุนหมดเด็ก เดี๋ยวดิโอ้ย เดี๋ยวสิ มึงต้องลำมวยละอย่างนี้ไม่ไหวละ โอ้ยโอ้โหแม่ง เก่งมากรอจังหวะ รอจังหวัดเหรอ รอจังหวัดอ๋อรอจังหวัดอะไร มาสิ มาสิ อะไรล่ะ หมัดโอ้ยโอ้ย หมดยังหมดยังปืน เหนียวไกแมะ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  ยามียาไหม แมะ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 เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหแม่ง ได้ได้ ได้ น้อง ยิงตูดแม่ง อะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ย ไอ้ข้างล่างนี่มันลงไม่ได้มั้งวะ ลงไปแล้วนี่กลัวจะขึ้นไม่ได้วะ ลองไหมไม่ได้ครับไม่ให้ขึ้นนะไม่ให้ลง เฮ้ยไม่มียาเลยดิเอาจริงดิ นี่ไงยา โอเคในจุดนี้นะต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะเล่นทีละนิดละน้อยพอนะ แล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบาย